สวัสดีค่ะ สายป่านค่ะ หรือว่าป่านสีนะคะ จากเพจ เอช พี สายป่านค่ะ ป่านก็เป็น beauty blogger นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยป่านเป็นคนที่แต่งหน้าจัดเต็มอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนตาเล็ก ป่านเป็นคนมั่นใจนะคะ แล้วก็จะออกลุคเปรี้ยวนิดๆนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะป่านได้มีโอกาสมาทำ how to นะคะ ในลุคของสวยซ่าหน้ามั่นนะคะ จัดเต็มที่สุดกับ mille นะคะ ซึ่งจะเป็นยังไงก็โปรดติดตามชมกันเลยค่ะ สวยทุกมิล mille เปลี่ยนคุณให้สวยทุกลุค